J
J เจอ
จอ
จอเจม เจมเอา
I ออกเสียงอะไรนะ
I E
I E M
เม
เมอ
เจอ E เมอ
เจม
ไม่ใช่
จิม
เจอ E เมอ
จิม
เออ จิม จิมอะไร
จิม
ไม้
M Y ไม่ใช่ไม้แต่ว่าชื่อคนนะ ตัว Y ออกเสียง E M ออกเสียงอะไรนะ
E
M อะไร
M
อ่าเมอกับรวมกับเสียงสระอี
M
เมอเมออี
มี่
อ่ารวมกัน
จิมมี่ is my สรุปละ father อะไรอีก
F ออกเสียงอะไร
F
R
R
เฟร I I E ออกเสียง A เฟร A N ออกเสียงอะไร
N
อ่าเฟร A N
เฟน
อ่าออกเสียงตัวดีด้วย friend
friend
ไม่ต้องเดอะดังๆ เดอะเบาๆ friend
เฟน
friend
เฟน
อ่านใหม่
เจ
จิมจิม
จิม
จิม
จิมอะไร
จิม วีโอมี
จิมอะไร
จิมมี่
เออ
จิมมี่
is my อะไรอยู่
คำนี้แปลว่าเพื่อนใช่ไหม
ค่ะ
เฟร A N
friend
เอาใหม่
จิม
Jimmy is my friend
อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
Jimmy is my friend
แปลว่าจิมมี่เป็น
friend
เพื่อนของฉันอ่ะ
My
M O R
แม่ว่ายังไงนะ
Mom
คำยาวกว่านั้น
Mom
คำทางการ mother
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 ดูปาก mother
Mother
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
My mother is a
อ่ะ
a dog dog อะไร
อย่า dog เฉยๆสิ
Doctor
ถ้า dog เฉยๆมันหมานะ เอาใหม่
My mas เอ้ย
Mother
อ่ะพร้อมกันพร้อมกัน
My mother is
อ่ะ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 
a dog
เธอ
กาเธออะไรเธอ